สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทนายคู่ใจนะครับ กับผมทนายความรณรงค์แก้วเพชรครับ
ผมผู้ช่วยปีนัทสุขยังนะครับผม
วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ Fight Club Thailand ครับ
โอ้ยดุเดือดกันมากเลยนะ จากที่ผมไปดูคลิปเนี่ย
ต่อยกัน ต่อยทั้งเตะทั้งต่อยแต่ก่อนหน้านั้นครับ
ครับผม
สนับสนุนรายการนะครับ ช่วงนี้โดย Lost Cream สัญชาติไทย ผิวหน้าตึงใสไร้ด่างดำ เนียนกระชับยืดหยุ่น สนใจโทร ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง เจ็ด ครับ
สบู่ True Color สบู่สองสัมผัส ผสมผสานผลัดผิวและบำรุงในคราวเดียวกัน โทร ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด สาม สี่ แปด เจ็ด เจ็ด สอง หรือจะปรึกษาปัญหากฎหมายได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 สี่ นะครับผม เอาละ
Fight Club Thailand คืออะไร
Fight Club Thailand คือกลุ่มบุคคลที่รวมตัวกันนะครับ เกี่ยวกับอ่ารักศิลปะการต่อสู้ มวยไทยนี่แหละมาชกกัน
แล้วก็
ไม่ได้มีกติอ่ามีกติกาที่แบบว่าเหมือนก็คล้ายๆกติกามวยไทยมวยสากล
มันไม่เอาปืนยิงกันเลยอ่ะ มันง่ายกว่าไหมอ่ะ
อ่าอันนี้เขารักกันชกมวยครับ
อ๋อ
ไม่ได้รักกันยิงปืนนะครับ คุณทนายครับ ก็คือมารวมกลุ่มกันนัดจัดสถานที่กันชกกันแต่ว่าไม่มีการ
เออเออ พนันผู้หญิงด้วย
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่ได้เด็กแว้นไม่ได้เด็กแว้นอ่านะครับ
ไม่ไม่มี <laughs>
ไม่มีการพนันไม่มีการแพ้ชนะ แล้วก็ไม่มีเงินรางวัล
อ้าว แล้วมาต่อยกันทำไมวะ
วัยรุ่นนะครับวัยรุ่นแบบว่าเดือดอ่าอยากจะปล่อยแรงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาจัดมาชกกัน
อ๋อ เดือด เห็น เออ
ก็คือคนที่มีใจนักสู้อ่านะครับ
เออเขาต้องอย่างนี้นะ
ใช่มีใจนักสู้
ใจนักสู้
อ่านะครับ มาเจอกันนะครับ ก็มีการอัดคลิปลงโซเชียลเป็นข่าวโด่งดังนะครับ
<laughs> แล้วมันต่างจากนัดตบกันตรงไหนไหม
ต่างกันสิต่างกัน อันนั้นแบบว่าเป็นความโกรธแค้น อันนี้เขาแบบว่า
<laughs> อ๋อ อันนั้นมีเรื่องกันส่วนตัว
อ่า มีเรื่องส่วนตัว อันนี้ไม่ได้มีเรื่องไม่เคยบาดหมาง คนชกเสร็จเขาบอกว่าจับมือกันเป็นพี่น้องกันอ่าประมาณนี้
เป็นพี่น้อง แต่วันเนี้ยผมรู้ว่ามันมีคนหนึ่งเนี่ยเขาไม่ปลื้ม
ใครครับ
ทางทางผู้บัญชาการรักษาราชการแทนผู้บัญชาการ
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรอีกแล้ว
ถูกต้อง เขาบอกว่าเขาจะจับอ่ะ
นะครับ จับทำไมอ่ะ
เขาบอกว่ามันผิดกฎหมาย
อ๋อก็เห็นข่าวจริงๆมันดังมาก่อนหน้านี้แล้วดังขึ้นมาจากการที่พลตำรวจโทสานิตเนี่ย
ตัวสานิตออกมาพูดคือตอนแรกอะผมจะไม่ดูไง
ออกมาพูดเนี่ย
พอพอ
ผมดูมาได้สักระยะแล้วเออก็ก็สนุกดีสนุก
ก็พอพอสานิตมาพูดปุ๊บจากยอดวิวเท่าไหร่นะ
อ่าครับ โอ้ยจากอ่าในกลุ่มเนี่ย
หกพันหกพันกลายเป็น
ประมาณสี่หมื่นทะลุเป็นอกอ่าหกถึงแปดหมื่นตอนนี้นะ
ยอดวิวจากสองพันกลายเป็นสองแสน <laughs> เฮ้ยตกลงเป็นการตลาดหรือเปล่าวะ
โอ้เยอะมากเยอะมากคนก็อยากรู้ว่ามันคืออะไร มันคืออะไรนะแล้วตกลงที่พลตำรวจโทสานิตออกมาพูดเนี่ยมันผิดจริงไหมครับคุณทนายครับ
มันมีสองประเด็นนะ
ไอ้มาจัดกันต่อยกันอย่างเงี้ย
มันมี เออมันมีสองประเด็น ประเด็นแรกเลยก็คือ
ครับ
เรื่องเนี้ยผู้จัดมีความผิดหรือไม่
อ่ คนจัดก็จะเป็นพวกแอดมินกลุ่มอะไรพวกเนี้ย
อ่ะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือผู้ที่เข้าร่วมในการชกมีความผิดทางกฎหมายหรือไม่
ครับผม อืม แล้วหน่วยงานไหนจะมาดูแล ห้ามปรามหรือสนับสนุน
ก็ ก็ ก็ตอนนี้ตำรวจเขาจะจับอะนะ
จะจับ เขาก็บอกว่าผิดหรือเปล่า
อ่า
ก็ไปคุยกับกทเอง
อยากรู้ประเด็นไหนก่อนล่ะ ระหว่างคน
ผิดผิดหรือเปล่า
ผิดประเด็นไหนล่ะ นักชกหรือว่าผู้จัด
คนชกกันเนี่ย มาชกกันอย่างเงี้ยเนี่ย
คนชกกัน มันเป็นสิทธิเสรีภาพผม คุณเปียนัท
จะไปผมจะไปชกกับใครก็ได้นะ
เฮ้ย เขาต้องสมัครใจด้วยดิวะ
อ๋อ หมายความว่าอยู่ๆผมจะไปชวนคุณทนายชกโดยที่แบบว่าคุณทนายแบบว่าไม่ได้
ไม่ได้
อ่า ไม่ได้อยากชกด้วยเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น
อันนี้ก็คือข่มเหงรังแก
อ๋อครับผมครับ
ข่มเหงรังแกทำร้ายร่างกาย
แต่ถ้าหากว่าผมอยากจะชกกันเนี่ย แล้วคุณก็อยากแบบว่าอยากจะชกด้วยเหมือนกัน
อยากจะประลอง
อยากประลองกำลัง
ผม ผมฝึกฝนมา ผมอยากจะหาที่ระบายพลังของผมผมพลังเยอะจัด
ครับผมอ๋อครับ
ทีนี้คุณเปียนัทเชื่อไหม
ครับผม
ในอดีตแต่ละชาติ เอาไม่ใช่ชาติหรอกชาตินี้แหละ
ครับ
ในเมืองไทยเคยมีคนที่ชกกันและเสียชีวิต
โอ้ มีด้วยเหรอครับ
มีครับ
โอ
และทางอัยการเนี่ยก็ไปฟ้องข้อหาทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
้ ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ถึงแก่ความตายใช่ รู้ไหมว่า
เป็นไงบ้างครับ
ในทางกฎหมายเนี่ยศาลมองเรื่องนี้ยังไง
ครับผม ยังไงครับ
คือคำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งศูนย์แปดสามทับสองห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ
ครับผม
ผู้ตายกับจำเลยสมัครใจชกมวยพนันเอาเงินกันโดยไม่ได้รับอนุญาต
อ๋อ อืม
จะถือว่าฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดเป็นผู้เสียหายตามกฎหมายไม่ได้
ครับผม
เมื่อผู้ตายถึงแก่ความตายเพราะการชกนั้น
อืม
ผู้ตายก็ไม่ใช่ผู้เสียหายตามกฎหมาย บิดาของผู้ตายย่อมไม่มีอำนาจฟ้องคดีแทนผู้ตายได้
โอ้ เป็นอย่างงี้ แต่เคสนี้คือมีการพนันกันไง
ใช่
พนัน แต่ว่าเป็นการสมัครใจด้วย ด้วยกันเข้ามาชกเหมือนอารมณ์บอลมวยวัดอะไรประมาณนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ ก็คือไม่มีความผิด
ก็คือเคสนี้ตายฟรี เอาง่ายๆตายฟรี
ตายฟรี สมัครใจ อา ครับผม ก็แสดงว่าเคสที่มาชกกันอย่างเงี้ย คนชกกันไม่มีความผิด เป็นสิทธิ์ของเขา
ก็ ถ้ามันมีการตายการเจ็บเกิดขึ้นก็ต้องรับผิดชอบกันไป ตามแต่ที่มันเกิดขึ้น
อืม ครับผม อา
แต่ทีเนี้ยมาดูในเรื่องของกีฬามวย
กีฬามวยที่พลตำรวจโทสานิตออกมาบอกว่าผิดกีฬามวย
ของ อ่า ของผู้จัดนะ
ครับ
ของผู้จัด
ผิดไหมครับ?
ของผู้จัดเนี่ย ถ้าเราไปดูพระราชบัญญัติฉบับนี้ดีๆนะครับ
ครับผม
มาตราสามของพระราชบัญญัติฉบับนี้เนี่ยบอกว่าการแข่งขันชกมวยตามกติกาของศิลปะมวยไทย
ครับ
หรือกีฬามวยสากลเนี่ยนะครับ
อืม
เป็นสิ่งที่กฎหมายเขียนไว้ชัดว่าต้องเข้าข่ายในลักษณะนี้ก่อนถึงจะมีความผิด
อ๋อ ถ้าตีความว่าเป็นการแข่งขันเนี่ยก็จะผิด พรบ. นี้
ใช่ หนึ่งต้องมีการแข่งขัน สองเป็นศิลปะมวยไทยหรือมวยสากล
อืมครับผม
ถ้าไม่เข้าทั้งสองอย่างก็คือไม่เข้าตามพรบฉบับนี้
อันนี้ก็คล้าย ๆ มวยไทยอยู่นะ เพราะว่าเตะต่อยอะไรนี่ได้เหมือนกัน
แต่ว่าเขาไม่ใส่นวม
ไม่ใส่นวมเป็น
ไม่ใส่นวม แล้วก็ไม่ได้ชกบนเวทีผ้าใบ
เอ๊ย มันก็เป็นเหมือนคล้าย ๆ คาดเชือกนะ มีสนับคล้าย ๆ สนับมืออะ
อืม
เป็นสนับมือสำหรับ อ่า ป้องกันการ การ การกระแทกอะแต่ว่าไม่
ซึ่งเรื่อง
ไม่ใช่นวม
ซึ่งตอนแรกนะที่ผมเข้าใจก็คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็พยายามจะห้ามให้มีการทำแบบนี้ เพราะมันอันตราย
ครับผม
อย่างหนึ่งคือมันอันตราย แต่คำถามก็คือการที่
อา
นักกีฬาสมัครใจจะไปประลองกันเนี่ย
ครับ อืม
ผิดกฎหมายไหม กฎหมายมันไม่ได้ห้ามขนาดนั้นไงครับ
อืม ไม่ได้ห้ามด้วย
เพราะว่าตามรัฐธรรมนูญเนี่ยคือมนุษย์
บอกไว้ว่าไงครับ
คือบุคคลเนี่ยย่อมอ้างศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์และใช้สิทธิและเสรีภาพของตนได้เท่าที่ไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของผู้อื่น
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าอันนี้เป็นสิทธิ์ของเขาอะ
เรามีสิทธิ์
เขาต้องการที่จะประลองกัน
ครับผม
แต่ทีเนี้ยตัวผู้ประลองเนี่ยอาจจะไม่ผิด
อา
แต่ผู้ที่ไปจัดให้มีการประลองเนี่ยอาจจะผิด
อาจจะ
แต่คำว่าอาจจะเพราะว่ากฎหมายไม่ชัดเจนคุณเปียนัทว่ามันเป็นความผิดทางกฎหมาย
ครับ ยังต้องตีความกันอยู่ว่าเข้า พรบตัวนี้หรือเปล่า
ที่ตำรวจออกมาบอกว่าผิดตามพรบกีฬามวยนะว่าจัดการชกมวยโดยไม่ขออนุญาตเนี่ยแล้วมีความผิดทางกฎหมายเนี่ย
ครับผม อา
ถ้าทางฝ่ายตัวผู้จัดสู้คดีนี้แล้วชนะคดีนะ
ครับ อา
ฝ่ายผู้จัดฟ้องตำรวจกลับเรื่องหนึ่งห้าเจ็ดได้นะ
โอ้ คุณไม่ได้มีหน้าที่ออกมาทำความเห็นอะไรพวกนี้
ใช่แล้วก็คำว่ามวยตามพจนานุกรมราชบัณฑิตยสถานเนี่ย
ว่ายังไงครับ
เขาบอกว่าหมายถึงการชกกันผมถามว่าถ้าอย่างเงี้ยถ้าคุณตีความอย่างเงี้ยกว้างไปเนี่ยเทควันโดก็ต้องเข้าเด
อืม เป็นผลกระทบต่อสังคม
ก็ต่อไปใครต่อยกันต้องไปขออนุญาต
<laughs> ก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าเขาจะตีความคำว่ากีฬามวยเนี่ยเข้ากับ
อ่ะ
Fight Club หรือเปล่านะ
เรามาดูกันต่ออ่ะปรึกษากฎหมายครับ
ปรึกษาปัญหากฎหมายได้ที่ ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง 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 สี่ นะครับ
สำหรับวันนี้นะครับทนายคู่ใจก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Audio Jungle. Audio Jungle.